เวลานึ่งก็ต้องเช็คดูน้ำด้วยจ้ะถ้าน้ำมัน มันไม่พอเราก็เติมน้ำเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้เอาจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูจ้ะ โอเคจ้าตอนนี้ข้าวเราก็เย็นแล้วจ้ะ นะเดี๋ยวเราจะมาห่อกันจ้ะเพื่อนๆ ไส้ก็จะเป็น พอดีลำไยเหลือเนาะเราจะลองทำไส้ลำไยดูจ้ะเนาะเหลือแค่นี้เราก็จะลองเดี๋ยวมากด แล้วก็มีไส้กล้วยด้วยจ้ะ เราจะ ทำเป็น น่าจะใช้กระดาษนี้แทนได้เนาะ อันนี้ที่เราทำ กับ ใบหน่อไม้จ้ะ แต่ว่ามันเดี๋ยวให้ดูใบหน่อไม้ อันนี้เป็นใบหน่อไม้เนาะเพื่อนๆมันห่อไม่ได้จ้ะ เราทำแบบนี้ไม่เป็นเนาะมันเล็กเกินไปแล้วก็ห่อแบบนี้มันก็ มันเล็กเกินไปเนาะมันห่อไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ห่อเนาะก็เลย มาใส่เป็นนิด ง่ายๆแล้วกันเนาะขอให้มันสุกแล้วก็ได้กินแค่นั้นจ้ะ อันนี้เราใส่กล้วยไปแล้วเนาะ แล้วก็ใส่อีกครึ่งหนึ่ง แค่นี้ก็โอเคนะ ขาวนึงเดี๋ยวดูก่อน ทำชิ้นนี้ก่อน ไส้กล้วยจ้ะ แต่ก่อนทำก็จะซื้อใบตองมาจ้ะนะแต่ใบตองมันแพงมาก ก็เลย ดัดแปลงเอาแบบนี้จ้ะ โอเคจ้ะ เราก็จะใส่กระดาษนี้จะเป็นเพื่อนพอดี นี่จ้ะ เราก็จะเอาไว้นี่มารองเนาะ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันเวลา ต้มแล้วมันจะสุกดีไหม แค่นั้นเดี๋ยวเราจะมารองกระดาษ เวลาพับมันจะง่ายจ้ะ กล้วยไปเลยจ้ะ ติดไม้ติดมือ
Tja.
ถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะไม่ติดจ้ะ Take the cloth on. กระดาษของเราก็ยังลื่นอยู่ดีจ้ะ What? อันนี้ที่เราลองใส่ดูเนาะ ลองทำตอนแรกจะติดข้าวก็เลยจะมาใส่ต่อ ทำชิ้นใหญ่ๆไปแล้วมันจะได้เสร็จเร็วเลย เสร็จไวๆจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูเนาะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังเนาะ เราก็สลับกันไปสลับกันมาจ้ะ อันนี้คือเรา มันอยู่ข้างล่างเนาะ เราต้มก่อน เรานึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะออกมา เช็คดูลูก เอ่อ ชิ้นหนึ่งจ้ะ เวลานึ่งก็ต้องเช็คดูน้ำด้วยจ้ะ ถ้าน้ำมัน มันไม่พอเราก็เติมน้ำเนาะ โอเค นี่จะเรียบร้อยแล้วจ้ะ ข้าวต้มมัดของเรามาดูหน้าตาข้าวต้มมัดของเราจ้ะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะสุกไม่สุกก็มาดูกันจ้ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นไส้ อันนี้นี่จ้ะ อันนี้เป็นไส้ ไส้ทุเรียน อันนี้น่าจะเป็นไส้ลำไยจ้ะ โอเคเลยนะ เดี๋ยวมาแกะอีกอันหนึ่งจ้ะว่าอันนี้เป็นยังไง นี่จ้ะ หน้าตาของ ข้าวต้มของเราก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ หน้าตาน่ากินอยู่นะ นะ สรุปแล้วเราเอาไปอบอีกเนาะ หลังจากที่เรานึ่งได้ประมาณ สามสิบ กว่านาทีจะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปอบเพิ่มเนาะ เพราะว่าถ้าไม่อบแล้วข้าวเราค่อนข้างที่มันไม่สุกแต่ว่ามัน มันเหมือนมันเป็นเกี่ยวกับไอ้นี้หรือเปล่าเนาะ เราก็ เกี่ยวกับ กระดาษฝอยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ มันไม่สุกดีจ้ะ เราก็เลยเอาไปอบเนาะ อบให้มันดูแห้ง ค่อนข้างแห้งแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ตอนนี้ข้าวต้มของเราก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนี้เป็นไส้ อันนี้เป็นไส้ลำไยจ้ะ นี่ก็เป็นไส้ เอ่อ กล้วย นะ เยอะมากเลยจ้ะ โอ้ย นี่ ข้างล่างก็มี แล้วก็เหลือชิ้น อีกหลายหลาย ชิ้นอยู่จ้ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะ รับรองอร่อยจะกินได้นะเพื่อนๆนะ แก้ขัดจะเวลาอยากเนาะ ทำไงได้ มันอาจจะหน้าตาแบบเพี้ยนๆ ไม่เหมือนข้าวต้มบ้านเราเนาะ ข้าวต้มมัดบ้านเรา แต่ก็รับรองโอเคอยู่จ้ะ